สวัสดีนะครับผม
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่วันนี้ มาจัดท่อแข่งให้ตัวแรงของพี่สันนะครับ ไม่ได้รัดคิวนะ เพราะว่าผมสั่งมาไว้ตั้งแต่ฮิโนต้าแล้วนะครับ ที่มารอบนั้นก็ยังไม่ได้ของเลย วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันวันที่สิบหกนะครับ
สิบหกก็มีนัดแล้วกันเนี่ย
สิบหกนะกระโดนผมแดกผมจะทิ้งให้เป็นทุ่ง
สิบหก ฮะยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เฮ็ด ผมคิดเลยช่างหนู
เออ
รถพิสารมัดรวม
เขามีจะมีรถดังๆมาหลายอยู่นะ
อืม
ช่างตะเขาจะเอาไปด้วยนะ
แน่
เอ้ย
ไปไล่มาใหม่แล้วนะ
ไปไล่มาใหม่แล้วนะครับนี่พีเอพีเอก็จัดด้วยเหรอ
แต่มันขีดใหม่
อ้าวก็สั่งเขาว่าตั้งนานแล้วเนาะ
อ๋อ
นี่พี่สมคิด รถปีศาจ
อันนี้ร้อยหกสิบ
ครับ
สมคิด พี่สันพีเอ
อืม
โอ
วันๆไม่ทำอะไรหรอก้ นั่งชวนกันเสียตังค์
โดนอีกแล้ว
อืม อย่าคลิปนี้ให้ถึง หูเมีย
ทำไมอ่ะ <laughs> ขอเงิน
จัดท่ออีกแล้ว
เพราะว่าเมียด่าไปหลายคนแล้ว
เออเออ
เมียด่ามาหาหนู
อันนี้เป็นอ่ายิงทรายเนาะ
ครับยังไม่ได้ล้างเลยมันดูเลยมือเปื้อนหน่อย
เออเออมันมันเปื้อนขี้มือนี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวใช้คำว่าขี้มือสิ
นี่ ยิงทราย
คำเมา
สวยมาก แบบนี้เท่าไหร่นะ
อ่าวันนี้พันเก้าครับ
พันเก้าไม่ไม่รวมส่ง
ครับไม่ลง
เป็นเป็นทรงแข่ง อันนี้คือวาล์ว
อ๋ออันนี้คือของพี่เอวอลเดิมครับ
วาล์วเดิม ของพี่เอวาล์วเดิมอ่านะพี่เอถือ
วอลเดิม ไม่ได้พ่นสิ
นี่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 นะครับ นี่ของพี่สัน
อ้าว ไม่ให้เราถือแล้วก็ไม่ถ่าย
นี่นี่ของพี่สันวาล์วโต หน้าแป้นนี่คนละรูป่ะ
อ๋อ
คนละอย่างครับ
คนละอย่างกันนะนี่นะครับคนละรู
อ่าของพี่สันผม
อ่า
ใหญ่หน่อยครับ
อ่า
สี่สิบมิล
อืม
พี่เอเอาสามสิบเจ็ด
ถ้าถ้าจะสั่ง ถ้าจะสั่งก็บอกบอกช่างนะครับว่าเป็นวาล์วเดิมวาล์วโตจะเอาวิ่งออกไม่ออกนะครับ
นี่ของแข่ง
เน้นสวยงาม
แบบสั้นๆสั่งทั้งโดเขาสั่งมาแบบพิเศษ
อืม
เอาแบบสั้น
สั้นๆ
อันนี้อันนี้ไปของช่างโดไง
ๆครับใช่ครับ
โดลันเกาะ
ใช่ครับ
เนี่ยไปชัยนาทนะครับรถแข่ง อันนี้ก็สองนิ้วเนาะ
ครับ
เอาเพลงถ่ายสิ
ช่างโดนะครับ
อ่า
กับไอดี
อ่ายกคู่ยัง
เวลาพี่มามันก็ไม่
อ่า นี่นะครับ
ถ่ายที่ว่าพีเอกับพี่สัน เดี๋ยว ไหนไม่เอา
งานงานเป็นยังไงบ้างช่างตอนนี้
ออกไม่ทันเลย
ออกไม่ทันใช่ไหมตอนนี้เหลือออเดอร์ค้างสต็อกอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เหรอครับก็อีกประมาณสองร้อยใบ
นั่นแหละรอ ให้ไหม
โอ้สองร้อยเลยเหรอ
คอนเทนต์กัน
<laughs>
นี่ไอดีได้
นี่ เออ แต่อย่างไดไดนี่เท่าไหร่นะไอดีได
อันนี้เหรอครับ ก็จะเป็นพวก เป็นมียางก็อยู่สองพันกว่าบาทครับ
เออแล้วก็มียางด้วย ตัวท็อปเลย
ครับสองพันกว่าบาท
ประมาณสองพันเท่าไหร่สองพันห้าได้ไหมเออประมาณสองพันกลางๆเนาะ
สองพันสี่ครับ ครับ
กองเดิม
อ่าใส่กองเดิม
ใส่กองเดิมแล้วก็มีลูกยางรัดตัวนี้นะครับ
ตอนนี้ ครับตอนนี้ของเข้ายังมีแต่ของร้อยสี่อยู่
อ๋อ
พวกร้อยสี่เซตทีร้อยห้าของคูต้าครับ
อ่า ครับครับ นี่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 เนาะนี่ สุบเข้ากะ
แจ้งเมลมา
คอยาง
อ่า
ที่เราใช้
มันจะตัด
ก็
ปัจจุบันที่ทำกล้องนะ
นี่แล้วมันจะตัดไหนนะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืม
นี่ครับงานตอนนี้สวยมาก
เข้าไปกรอกหลังบ้านนะอย่าไปกรอก
สายหลัง
อืม
ไปกรอกหลังบ้านนะ
ถนนนะครับ
อืม
เข้าใจเข้าว่าหลังบ้านไหม
นี่
อันนี้ต้องตัดมือ
อ่านี่แล้วก็สวมเข้ากองเดิม
อ่าครับ
สมมตินะใช้ใช้ใช้อะไรนะ
นี่สวยมากนะครับตัวนี้
Android Android
ใช่สวยมาก
ปั๊บนี่นะดูนะฮะ จะไปสอนนะ
สองพันสี่นะครับผม
พิมพ์เข้าไปไว้เนี่ย Studio YouTube dot com Channel
อ่ะตามนี้นะครับสำหรับเบอร์โทรเนาะศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าแปดสามนะครับช่างตะ
บ้านนะคือไฟล์ YouTube
ใครสั่งก็ รออดใจรอหน่อยเนาะถ้าเกิดว่าคนจะสั่ง
นิดนึง
อืม
ไม่ทันจริง
นี่
เพราะว่าไม่ทันจริงๆนะครับ ตอนนี้คนเชื่อมก็หลายกี่คนเนี่ยคนเชื่อม
ๆครับ อยู่ไม่อยู่สองคน
สองคน
ครับ เริ่มมา
<laughs> อยากได้เออครับ
จะไหวกว่าเดิมนิดนึง
อยากได้งานสวยก็ใจเย็นๆนะครับนี่นะ
ครับ
อ่า
เนี่ยรอยเชื่อม
ทำได้
สวยมากนะครับ
นี่ของพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วไง
ครับ จะมีไอดี
ใส่แบบนี้แหละ
ได้ไอดีต่อ
ไม่ใส่คนอะไรตามนี้แหละแต่ไม่มีผ่านแล้วมันจะไม่มีนะ
ไอดีเดิมอ่าเดี๋ยวนี้
ไอ ดี
มันอยู่ในถุงไหน
คือคือต่อ ไอ ดี เดิมใช่ไหม แต่ว่าเป็นเป็น ไอ ดี ได้
ครับ
สมัครอีกที
อ่า ขอดูหน่อย
ถ้าไม่เข้าใจ มึงต้องไป
เดี๋ยว
พิมพ์ไป Google
แต่อันนี้ยังไม่ติดป้ายอ่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้ติดป้าย
นี่นะ
เราจะ
ต้องเข้าไปในนั้น
เราจะสวมเข้ากับกล่องเดิมนะครับ นี่
นี่
อย่างนี้ก็สวยได้นะครับ
ขึ้นมา
อ่าครับ
นี่
ขอเขาขอข้อมูล
ถ้าอย่างถ้าอย่างนี้กี่ กี่บาท
อ่าเก้าร้อยครับ
ใช่มันโอนเอง
เก้าร้อยอ๋อ
มันจะพอเราผ่านกดปุ๊บมันจะมีเมลเข้ามา
แต่ว่ามีเพจให้ปะ
มีครับเดี๋ยวแปะเพจให้อีก
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพจให้นะครับอย่างนี้เก้าร้อยนะครับ
อ่า
เหรียญ
ไปสวมเข้ากับ
อ่าอย่างนี้นะครับ
กล่องเดิมนะครับ อ๋อ นี่ใส่เพจอย่างนั้นนี่
อ่าอย่างนี้เลยครับมันจะ
อ่า สวยเหมือนกัน
อ่าครับ
เออครับ งบเบาๆนะครับ
ช่องทาง แต่ว่าถ้ายัง
นี่
เก้า
ยังไม่
ครับ
ร้อยครับ
นี่นะมันจะไม่ขึ้น
เก้าร้อยก็สวย
สำหรับเออเก้าร้อยก็ก็สวยได้นะครับ
พอเรา พอเราผ่านไปเราขึ้นขึ้นไปเราไป
อันนี้ก็รอเตรียมแล้วนี่ก็รอไล่คิวก็แพ็คส่งครับ
อ่า อ่า เยอะมาก
อันนี้ก็
รอคิว
อันนี้ก็เหลือแค่ขึ้นคอ
อืม
จะไปที่เมลนะครับก่อน
อืม เหลือเชื่อมขึ้นคอ
โอ้ทรงนี้คนก็สั่งเยอะเหมือนกันเนี่ยที่มีกระกระปุกกระเป๋าอะไรเนี่ยที่มีพัก
เยอะครับ
เออ ที่มีพักนะครับ
ครับเยอะ
ถ้าแบบมีพักนี่เท่าเท่าไหร่นะ
แบบมีพักอยู่พันเก้าครับตอนนี้
พันเก้าอ่า
ตอนนี้มันเลทมันแพง
เออครับ ตอนนี้เรทมันขึ้นนะครับ
ขอเพิ่มมาแค่ขึ้นมาร้อยหนึ่ง
ขึ้นขึ้นแค่ร้อยเดียวอ่า
ครับ
ครับ ไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับ
ครับแค่ร้อยเดียว
ครับ
แล้วก็เขาส่วนมากเขาจะทักหาว่าว่าเอาเหมือนพี่สันเหมือนพี่อี
อ๋อ
ก็ต้องจัดตามนั้น
เออ
อะไรนะ
ก็ถ้าเกิดว่าจะเอาไปวิ่งหลังถนนก็ได้นะครับ อืมถ้าเกิดว่ารถรถทำรถแรงๆก็ต้องบอกช่างตะ
อ่าครับ
เดี๋ยววิ่งตามเขามาเอ้ยโอ้อย่างนี้สวย
อันนี้ก็ยิงทราย โอ้แต่ ไม่ได้ล้างอ่ะ
อ่าอ่ามันติดที่มือ
อืมครับ
ถ้าแบบเตียงนิดเท่าไหร่เนี่ยกี่พันเนี่ย
อืมอย่างนี้เหรอครับยิงทรายมันอยู่ สองพัน สองพัน สองพันสี่ประมาณนี้ครับ
อ๋อถ้าเกิดว่ายิงทรายขึ้นไปอีกประมาณประมาณห้าร้อยป่ะ
อ่าอ่าครับอ่า
อ๋อทางงานยิงทรายก็ขยับขึ้นไปอีกประมาณห้าร้อย
สองพันสี่สองพันสามอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
ครับครับ
อืม
เพราะอันนั้นมันก็ท่อใหญ่เหมือนกัน
ครับต่อใช่
ครับ
มัน รอ
ท่อใหญ่
ออกอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ก็ยันมาล้วนๆเลยจะทำผมจะทำขึ้นทรงคอข้างแบบ
อ่า
ขึ้นทีเดียวเลยอ่ะ
อ่า
อืม แล้ว แต่ละทรงขึ้นขึ้นทีเดียวแล้วก็มาไล่ดูให้ลูกค้าครับ
อ๋อ ครับ
ใครสั่งก็ เตรียมรอดู
อืมอืมเดี๋ยวจะได้เอาเอาแบบขึ้นทีเดียวหลายใบ
รอรุ่น ครับ
ครับมันจะได้ไวๆนะครับ
ครับถ้าขึ้นไล่ดูทีละเจ้ามันจะออกมา
เออแต่ อืมครับถ้าเกิดว่าขึ้นทีละเจ้ามันมันจะได้ช้านะครับ
เดี๋ยวสั่งน้องตัดเมื่อกี้เนี่ยให้
ครับ
ให้ตัดทีละสี่สิบห้าสิบอันเลย
อืม
ตัดเก็บมาเรียบร้อยแล้วเราแค่ใส่คอใส่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เนี่ยอย่างนี้เลย
อ่า
อย่างนี้ครับ อ่า
อืม
อันนี้ก็พ่นสีน้ำเป็นอะไรครบหมดแล้ว
อ่า
อืม อันนี้เหลือแค่รอใส่เราจะใส่ยางส่งหรือยังไง
อ่า อืม
บางคนก็บางคนก็ชอบแบบสปริง
แบบเกาะสปริงนะ
อ่าแบบปอสปริงแล้วก็สวมนี่ครับ
อืมเกาะสปริงก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ยาง
อ่าครับ แต่ผมแนะนำว่าเอาเป็นยางเลยดีกว่า
เพราะว่า
กันแบบกันแบบน้ำอะไรเงี้ย
มันแตก
ใช้ไประยะยาวอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
เพราะว่าสายรัดน้ำมันไม่เข้าอยู่แล้วเนาะ
อ่าครับอันนี้เผื่อบางทีเราให้ตัวได้จริงบางทีกลัวน้ำมันจะเล็ดลอดเข้าไปมั่งอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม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 ใช่
แต่ผมก็ทากาวให้หมด
อ่าครับ
ครับ
แต่ว่ายางจบกว่าเพราะว่ามันดิ้นได้มันมัน
อ่า ครับ
โอกาสแตกไม่มีอยู่แล้วนะครับ
อ่าโอกาสแตกนี่
ครับ
จะแนะส่วนมากจะแนะนำให้เอายางดีกว่า
ครับ
บางแต่บางคนก็ชอบสปริงเราเราต้องเอาสปริง
ครับครับ
เพิ่มไงแค่สามร้อย
อืม <laughs> เพิ่มอีกแค่แต่ละสามร้อย
สามร้อย
โอ้เพิ่มอีกแค่สามร้อยเพราะว่าตัวนี้มันก็หลายร้อยนะนี่
ครับ เพิ่มไงแค่สามร้อย
เออตัวนี้อีกแล้วก็แหวนรัดอีกนะครับเนี่ย
อ่า มีตัวรัดครบเลย
อืม เพราะว่าตามจริงไปซื้อที่ร้านเนี่ยไม่ได้นะอันนี้อันนี้ก็แหวนสามร้อยเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ได้แน่นอนอ่าเพราะว่าผมเคยซื้อมาแล้ว <laughs> แพงมากไอ้เจ้าอันนี้อ่ะ
เพิ่มอีกสามร้อยได้อันนี้เลยดีกว่าเลยแนะนำเอาแบบนี้
ค่าเพิ่มอีกสามร้อยเออครับ อืม
มันจะเป็นอย่าง อย่างนี้ดีกว่า
ใช่นี่อย่างอันนี้นะครับเนี่ย
อ่ารถแข่งแล้วก็จะให้แบบไม่ให้น้ำเข้าดีครับ
ครับ อืมครับเพราะน้ำมันสาดขึ้นไปเพราะว่ามันแรงดูดเนาะ
ครับแรงดูดแรงครับ
อ่า แรงดูดมันแรงมีน้ำเข้าไปนิดเดียวแล้วอาจจะเกิด
ถัง
เสียหายกับเครื่องยนต์นะครับอืม
ครับผมก็แนะนำให้เป็นยางดีกว่า
อ่าครับ
ครับ ให้ตัวได้ด้วย
อืม
เอาแค่อยู่ประมาณนี้เลย
โอเค อ่ะโอเคนะครับผม ใครสั่งคิว ใครใครใครกำลังสั่งจองก็ ใจเย็นๆนะครับผมรอรอสักครู่ประมาณ ไม่เกินเดือน <laughs>
กันเร่งให้เต็มที่
เออก็ช่างก็เร่งให้เต็มที่กลางคืนห้าทุ่มหกทุ่มไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
ดึกๆก็ก็ยังทำครับก็เพื่อให้
ครับเออ อ่า
ลูกค้าทุกท่านนะ
ครับครับ อ่าโอเคนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ตามนี้เลย สวัสดีครับ